สวัสดีค่ะ รายการ แอล เอ็ม PODCAST ในตอนนี้ญาดาขอนำเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย ชื่อคุณหมอบรัดเลย์มาเป็นหัวข้อของการพูดคุย ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่ง ที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกคนสำคัญเลยนะครับ ในประวัติศาสตร์ไทยยุคใหม่ นั่นคือหมอบรัดเลย์หรือดรแดนบีชบรัดลีย์
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะท่านนี้เอ่อถ้าดูจากข้อมูลที่เรามีนะคะ เป็นข้อความเกี่ยวกับชีวิตและผลงานของท่าน จะเห็นชัดเลยว่าท่านมีบทบาทสำคัญมากๆ ทั้งเรื่องการแพทย์แผนตะวันตก
ครับ
แล้วก็เอ่อการริเริ่มกิจการการพิมพ์ในสยามด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลองดูกันดีกว่าว่าการเข้ามาของท่านเนี่ยมิชชันนารีชาวอเมริกันคนนี้ ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงหรือวางรากฐานอะไรไว้บ้าง
ค่ะ
เริ่มจากเอ่อประวัติตอนต้นของท่านก่อนไหมครับ เป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ หมอบรัดเลย์ท่านเกิดเอ่อสิบแปด กรกฎาคม พันแปดร้อยสี่ นะคะ เป็นชาวอเมริกัน มีเรื่องอืมเศร้านิดหน่อย คือคุณแม่เสียชีวิตตอนท่านเกิดพอดี
อ๋อ
ค่ะ แล้วท่านก็แต่งงานกับคุณเอมิลี่รอยส์ปี พันแปดร้อยสามสิบสี่ ก่อนจะตัดสินใจครั้งสำคัญเลย ก็คือเดินทางมาที่สยามนี่แหละค่ะ เพื่อเผยแผ่ศาสนาเลยค่ะ นานมาก ท่านออกจากบอสตันวันที่ สอง กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ล่องเรือข้ามมหาสมุทรเลยนะคะ แอตแลนติก แล้วก็อินเดีย
ครับ ใช้เวลานานน่าดู
ใช่ค่ะ มีแวะพักด้วยที่พม่า เมืองแอมเฮิร์สต์ แล้วก็สิงคโปร์ สิงคโปร์นี่พักอยู่ประมาณ หก เดือนเลยค่ะ
โห ตั้งครึ่งปี
ค่ะ กว่าจะมาถึงกรุงเทพก็วันที่ สิบแปด กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ซึ่งเอ่อก็ตรงกับวันเกิดครบ สามสิบเอ็ด ปีของท่านพอดีเลยค่ะ
พอมาถึงนี่ก็เริ่มงานด้านการแพทย์เลยใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนั้นผมว่าการแพทย์ตะวันตกคงเป็นอะไรที่ใหม่มาก
ถูกต้องค่ะ ใหม่มากจริง ๆ ท่านก็เข้ามาดูแลรักษาโรคทั่วไป แล้วก็พวกโรคระบาดสำคัญสำคัญสมัยนั้น
ๆ อย่างเช่น
ก็จะมีไข้ทรพิษ อหิวาตกโรคอะไรแบบเนี้ยนะคะ
ครับ
ที่เด่นมากๆเลยก็คือการริเริ่มปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษ
อ๋อคำปลูกฝี
ใช่ค่ะ อันนี้ช่วยชีวิตคนได้เยอะมาก และท่านก็เขียนตำราเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
นอกจากนั้นก็ยังแปลตำราการตั้งครรภ์แล้วก็คลอดบุตร ชื่อคัมภีร์ครันทรักษา
คัมภีร์ครันทรักษา
ค่ะ อันนี้นับเป็นตำราสูติศาสตร์แผนตะวันตกเล่มแรก ๆ ของไทยเลย
แล้วพวกการรักษาแบบใหม่ๆ อย่างเอ่อการผ่าตัดนี่ ตอนนั้นคนไทยเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ ตื่นเต้นหรือว่ากลัว
ก็น่าจะมีทั้งสองอย่างนะคะ คือมันใหม่มาก มีบันทึกไว้ค่ะ อย่างปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ท่านผ่าฝีที่หน้าผากให้ชายจีนชื่อตวง
ครับ
อันนี้น่าสนใจคือไม่มีการใช้ยาชาเลยนะคะ
โห ไม่ใช้ยาชา
ค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์ที่แบบสร้างชื่อให้ท่านจริง ๆ เนี่ยคือปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ตอนนั้นมีเหตุปืนใหญ่ระเบิดในงานวัดแถวฝั่งธนบุรี
อ๋อ ครับครับ
มีพระรูปหนึ่งบาดเจ็บสาหัสที่แขนเลยค่ะ ท่านก็เลยตัดสินใจตัดแขน
ตัดแขนเพื่อช่วยชีวิต
ใช่ค่ะ เพื่อรักษาชีวิตซึ่งก็ทำสำเร็จด้วยนะคะ การช่วยพระครั้งนั้นก็เลยทำให้ท่านเป็นที่รู้จัก แล้วก็ยอมรับมากขึ้นเยอะเลย
ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการแพทย์อย่างเดียว แต่อีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การพิมพ์
จริงค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาพอกันเลย ท่านนำตัวพิมพ์ภาษาไทยมาจากสิงคโปร์ก่อน
ครับ
แล้วก็มาตั้งโรงพิมพ์ขึ้นที่นี่ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ตอนนั้นรัชกาลที่ สาม ทรงว่าจ้างให้พิมพ์ประกาศห้ามสูบฝิ่น
อ๋อ ประกาศห้ามฝิ่น
ใช่ค่ะ พิมพ์ตั้ง เก้าพัน ฉบับแน่
เยอะมาก
อันเนี้ยถือเป็นการใช้การพิมพ์ในกิจการของรัฐแบบจริงจังครั้งแรก ๆ เลยก็ว่าได้ค่ะ
แสดงว่าเทคโนโลยีการพิมพ์นี่เริ่มเข้ามามีบทบาทกับทางราชการแล้วตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็พัฒนาเร็วมากนะคะ พอปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย ท่านสามารถหล่อตัวพิมพ์ไทยได้สำเร็จในประเทศเลย
อ๋อ ไม่ต้องนำเข้าแล้ว
ไม่ต้องแล้วค่ะ ทำได้เองที่นี่ แล้วพอปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ก็พิมพ์ปฏิทินแบบสุริยคติเป็นครั้งแรก แล้วก็พิมพ์คัมภีร์คันธรักษะที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ด้วย
ครับ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ สี่ กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ท่านออกหนังสือพิมพ์ภาษาไทยฉบับแรก
หนังสือพิมพ์ฉบับแรกชื่อว่าอะไรนะครับ
Bangkok Recorder ค่ะ Bangkok Recorder
Bangkok Recorder การมีหนังสือพิมพ์นี่มัน โอ้โห เปลี่ยนวิธีการรับรู้ข่าวสารไปเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ จากเดิมที่อาจจะรู้กันในวงแคบๆ หรือแค่บอกปากต่อปาก อันนี้คือเปิดช่องทางสื่อสารแบบใหม่เลย เป็นก้าวสำคัญของสยามสู่ยุคใหม่จริง ๆ
ชีวิตส่วนตัวของท่านก็มีช่วงที่เอ่อเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า คุณเอมิลี่ภรรยาคนแรกของท่านเสียชีวิตลง
ครับผม
ท่านก็เลยเดินทางกลับสหรัฐไปชั่วคราว แล้วก็แต่งงานใหม่กับคุณซาร่าแบล็กลีย์ก่อนจะกลับมาทำงานที่สยามอีกครั้งหนึ่ง
การกลับมาครั้งที่สองนี่มีผลงานอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างครับ นอกจากงานการแพทย์กับการพิมพ์ที่ทำต่อเนื่อง
มีเรื่องสำคัญมากด้านการพิมพ์เกิดขึ้นค่ะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ท่านเอ่อซื้อลิขสิทธิ์นิราศลอนดอนของหม่อมราโชไทย
ซื้อลิขสิทธิ์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซื้อด้วยราคา สี่ร้อย บาท เพื่อจะนำมาพิมพ์จำหน่ายเอง
โอ้นี่น่าจะเป็นครั้งแรก ๆ เลยหรือเปล่าครับ เรื่องการซื้อขายลิขสิทธิ์หนังสือในไทย
ใช่เลยค่ะ ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยเลย ซึ่งตัวนิราศลอนดอนเองก็เอ่อเป็นบันทึกการเดินทางไปอังกฤษที่สำคัญมากนะคะ ทางด้านวรรณกรรม ประวัติศาสตร์
ครับผม ทั้งการแพทย์ การพิมพ์ และยังบุกเบิกเรื่องลิขสิทธิ์อีก เรียกได้ว่าท่านทำคุณประโยชน์ไว้เยอะจริง
ค่ะ รอบด้านเลยทีเดียว
ๆ แต่สุดท้ายท่านก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยจนถึงวาระสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หมอบรัดเลย์ถึงแก่กรรมวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยโรคไทฟอยด์ค่ะ ร่างของท่านก็ฝังอยู่ที่สุสานโปรเตสแตนต์กรุงเทพนี่เอง
ครับ การเดินทางอันยาวนานของท่าน ทั้งชีวิตและงานก็ได้ฝากมรดกที่สำคัญมาก ๆ ไว้กับประเทศไทย
ค่ะ จริง ๆ แล้วสิ่งที่น่าชวนให้เราคิดต่อก็คือว่าเอ่อการที่คุณคนเดียวเนี่ยเป็นทั้งผู้ริเริ่มด้านการแพทย์สมัยใหม่ แล้วก็การพิมพ์ด้วย ซึ่งมันเป็นเหมือนสองเสาหลักของการพัฒนาสังคมเลยนะคะ
ครับ
มันได้วางรากฐานแล้วก็ส่งอิทธิพลต่อสังคมไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจให้ลองไปพิจารณากันดูค่ะ
ครับ ก็น่าคิดตามจริง ๆ ครับ หวังว่าการเจาะลึกเรื่องราวของหมอบรัดเล่ในวันนี้ จะให้แง่มุมที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกับการสำรวจเรื่องราวน่าสนใจกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ แอล เอ็ม PODCAST ตอนที่ สี่ ญาดาขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดจนจบรายการ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ